ค่ะวันนี้มาพบกันกับอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาดูเป็นรถไททัน4ประตูรุ่น Gls นะคะเกียร์ออโต้กันนะคะ ตัวนี้เราจัดพร้อมโปรนะคะ พร้อมชุดแต่งแล้วก็แม็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวนี้นะคะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ ลูกค้าจริงนะคะ ตัวจริงไม่ใช่ไม่มี stand-in เลยเนาะพี่เนาะ
ไม่มี stand-in ครับ
ไม่มี stand-in นะคะ
ครับผม
ของพี่นะคะตอนนี้ตัวนี้ไททัน4ประตู Gls เกียร์ออโต้นะคะ
ครับ ครับ
มาพร้อมชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
4,900ครับผม
4,900 นะคะ
ครับผมถือว่า ถูกมากโปรดีครับ
ถูกมากโปรดีนะคะลูกค้าการันตี
โปรดีครับผม
confirm เองนะคะ
ครับผมแล้วก็บริการดีด้วยครับศูนย์นี้ศูนย์อะไรนะธาดา
ไทยธาดา
ไทยธาดาอยุธยาครับผม
อยุธยา สาขาบางปะอิน
สาขาบางปะอินครับ
มาซื้อกับใครคะ
ผมซื้อกับคุณเอนะครับ
คุณเอ๋นะคะ
คุณเอ ตรงนี้เลยครับ
อันนี้บริการดีนะคะลูกค้า
<laughs> บริการดี
confirm คันต่อไปมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเราจัดโปรกัน
อ่า ครับผม
4,900 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษกันไปเลยนะคะ
ครับ
พร้อมแม็กพร้อมชุดแต่งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ของพี่ทำงานอะไรคะ
ผมเป็นพนักงานครับผมเป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทเอกสารใช้ยากไหมคะ
พนักงานบริษัท เอกสารก็ไม่ยากครับเอกสารไม่เยอะครับก็มีสลิปเงินเดือนหรือไม่ก็ใบรับรองเงินเดือนก็ได้ก็ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ก็อะไรนะ
statement
statement
แค
ย้อนห่ลัง6 เดือนครับผม
นั้น ก็ใช้จบตามโปรเลยเนาะ
ไม่ยุ่งยากครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะถ้างั้นขอบคุณ
ครับผ่านง่ายด้วยนะครับผ่านง่ายด้วยครับ
ผ่อนง่ายด้วยนะกี่วันพี่กี่วัน
ผ่านง่ายด้วยครับ ไม่ถึงเดือนก็อาทิตย์กว่าๆก็ได้แล้ว
อาทิตย์กว่าๆคือได้รับรถแต่สัญญาผ่าน
ใช่ สัญญาผ่านก็ 3 วัน
3 วัน 3 วันเนาะ
ไม่นานไม่นาน
โอเคถ้างั้นขอบคุณพี่สราวุธมากนะคะที่มาช่วยรีวิวนะคะสำหรับ
ครับ
EP นี้นะคะ
ครับผม
ใครที่อยากได้4ประตูทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไททัน4ประตู GLS เกียร์ออโต้มาพร้อมโปรโมชั่น 4,900 บาท พร้อมชุดแต่งสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ